ก็อุปกรณ์ที่ผมจะใส่นะครับ ก็จะมีที่จะใส่เข้าไปใหม่นะครับ มีสปริงโหลดครับตัวนี้ อันนี้จะโหลดลงนิ้วครึ่งนะครับผม นี่ฮะ อันนี้คือสปริงโหลดนะครับ แล้วก็มี rebound แบบนี้ครับ นี่ rebound ครับ รูก็จะเป็นแบบนี้ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันโช้คครับผม ก็ผมใช้เป็นเบอร์ยี่สิบเลยนะครับผม heavy เลยครับ เอาแบบหนึบๆกันไปเลยครับผม หกสิบก่อนเลยครับผม เพราะว่าโช้คเวฟส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะไม่เกินเนี่ยครับผม แต่ผมจะใช้แค่ เอ่อหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยแหละไม่เกินเดี๋ยวลองดูครับ ลองเติมดูก่อนครับ สปริงที่ทำแล้ว ก็จะเตี้ยลงมาประมาณนี้ครับ ก็เตี้ยลงมานิ้วครึ่งนะครับ ก็จะลักษณะนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ แน่นๆครับ ก็สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวมาโหลดหน้าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากันหน่อยครับผม นี่ครับ ตอนนี้มันยังเป็น โช้คหน้าเดิมๆอยู่นะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามัน เหลือเยอะเลยครับ แล้วมันสูงครับ ก็ ถ้าแบบนี้เวลารถเรามีความเร็วเพิ่มขึ้นเนี่ยฮะ มันจะมีปัญหาแบบนี้ครับ มันรับลมครับเนี่ยฮะ มันเข้าช่องนี้ครับ ลม แล้วก็ หน้าสายครับผมอาการ ตอนนี้ตั้งขาตั้งเดี่ยวอยู่นะครับ ก็ความสูงก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าสูงมากเลยนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาโหลดลงนะครับ แล้วก็ เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะโหลดด้วยวิธีการใช้สปริงนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้โหลดด้วยการสไลด์น็อตนะครับ และให้ให้ แผงคอต่ำลงไม่ใช่ครับ เราโหลดด้วยวิธีการที่เปลี่ยนสปริงด้านในครับผม แล้วก็ใส่ rebound เพิ่ม แล้วก็ใช้น้ำมัน เซตใหม่ครับผม ก็เดี๋ยวมาลื้อกันเลยครับผม ก็ เวฟร้อยยี่สิบห้าครับผม ก็ขั้นตอนนี้เดี๋ยวมาถอดโช้คกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดทำทีละข้างนะครับผม เอาข้างนี้ก่อน ข้างที่มีปั๊มดิสนะครับ ทำเสร็จแล้วเราจะได้มาเปรียบเทียบกับของโช้คเดิมครับที่ยังไม่ได้ทำ นี่ฮะ เดี๋ยวผมทำข้างนี้ก่อน อันดับแรกให้เราคลายน็อต ใต้โช้คตัวนี้ก่อนเลยครับ เป็นหกเหลี่ยมเบอร์สิบนะครับ ให้เรายิง คลายออกมาพอประมาณครับยังไม่ต้องออกมาหมดนะครับ ใส่ไว้ก่อน คลายได้แล้วเราก็ ใช้อุปกรณ์แบบนี้ครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ หายางในครับเอามาบัง เพื่อล็อกกับตรงนี้ เพื่อจะเอากิ๊บล็อกออกนะครับตรงนี้ครับ ก็ใส่ยางในเข้าไปก่อนอย่างนี้ครับลักษณะนี้ เพื่อกันไม่ให้โช้คเราเป็นรอยครับผม อย่างนี้ฮะ แล้วก็พับ พับไว้ด้านหลังก็ได้ครับนี่ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับอุปกรณ์กด หัวตรงนี้ครับนี่ฮะ เพื่อเอากิ๊บออก สวมเลยครับ แล้วเราก็ไข ทั้งสามตัวนะครับมีสามตัว ให้เท่าๆกันเอานี้ลงไปก่อนก็ได้ครับลงไป นี่ครับไขน็อตลงมาครับให้มันชิดตัวกดไว้แบบนี้ก่อนนี่ครับ ไขน็อตล็อกเลยครับ นี่ครับลักษณะนี้ แล้วก็หมุนด้ามนี้ลงไปครับ นี่ครับกดลงไปครับ กดลงมาไม่ต้องเยอะมากครับ เราก็จะเห็นกิ๊บล็อกลักษณะนี้ครับครับ นี่เราเจอกิ๊บล็อกอย่างนี้นะครับ ให้ใช้ปากแบนอย่างนี้ครับ เอากิ๊บล็อกออกครับ เอากิ๊บล็อกได้เลย ก็เดี๋ยวมุมหามุมให้ดีครับ นี่ครับ งัดกิ๊บล็อกออกมาแบบนี้ครับ กิ๊บล็อกออกมาแล้วครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์จับออกได้เลยครับผม คลายออกได้เลยครับ เอานิ้วบังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมา นิ้วโป้งบังไว้ นี่ครับมันเด้งขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้หูตัวหัวตัวดันตัวปิดนะครับ ก็เดี๋ยวหาอะไรมาลองน้ำมันกันหน่อยครับผม ก็เอาสปริงออกกันเลยครับนี่ฮะสปริง จะมีน้ำมันอยู่นะครับมันก็จะมีด้านถี่กับด้านห่างนะครับด้านบนที่ขึ้นด้านบนนะครับจะเป็นด้านห่างๆแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านห่างเนี่ย นี่ด้านถี่จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับด้านถี่ นี่นะครับด้านห่างขึ้นข้างบนอย่างนี้เดี๋ยววางนี่ก่อน วางในถาดก่อนครับ วางก่อนครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เทน้ำมันออกครับ มันมีน้ำมันอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ เทน้ำมันออกก่อน ก็จะได้เปลี่ยนน้ำมันใหม่ไปในตัวด้วยนะครับผม เอาน้ำมันออกหมดแล้วเราก็ มาเอาน็อตตัวนี้ออกได้เลยที่เราให้คลายไว้ก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะง่ายกว่าครับถ้ามาเอาออกที่หลัง ว่าเราคลายกันไว้แล้ว step หนึ่ง นี่ครับ โอ้ย <laughs> พอเราคลายน็อตนี้ออกไอตัว วาล์วมันก็หล่นลงมาเลยครับผม อ่ะ พอเราเทเอียงไว้อยู่ครับผม อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำมันออกให้หมดก่อน อ่ะมันออกหมดแล้วนะครับ เอาน็อตนี้ออกครับผมตัวนี้ นี่ครับ ก็วาล์วเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับลักษณะนี้ เนี่ยถอดออกมามันจะน็อตตัวเนี้ยตัวล่างที่ยึดกับโชคมันจะล็อกไว้กับตัวนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับผม วาล์วเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับลักษณะนี้จะมีรูอย่างนี้ฮะ ก็มีสปริงตัวนี้ครับ แล้วก็เอานี้ออกก่อนน็อต ก็ จะเป็นรูโล่งๆไปข้างล่างอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีสปริงตัวนี้ดันอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาเปลี่ยนสปริงตัวนี้ครับเป็นยาวขึ้น มันจะทำให้รถเราเตี้ยลงเนี่ยครับต้องเอาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีใส่ rebound ตรงนี้ครับอีกตัวหนึ่งตัวครับผม จะทำให้รถเราหนึบขึ้น ประมาณนี้นะครับ ให้ดูก่อนครับว่าวาล์วเป็นแบบไหนของเดิมนี่ครับเขาจะไม่มี rebound อย่างนี้นะครับไม่มีมาเดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มครับเป็น rebound แต่ง ก็โช้ควันนี้จะยังไม่ได้เปลี่ยนซีลนะครับ เพราะว่าซีลยังใช้ได้อยู่ปกติ ซีลในกับซีลนอก ซีลนอกคือซีลกันฝุ่นก็ยังปกติไม่แตกไม่รั่วไม่อะไรครับก็เลย ไม่อยากงัดให้มันเสียครับใช้ไปก่อนวันนี้จะมาเปลี่ยน เอ่อจะมาโหลดอย่างเดียวครับเปลี่ยนสปริงโหลดกับใส่ rebound แค่นั้นเองแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คใหม่ ครับประมาณนี้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเช็ดให้มันสะอาดๆก่อนครับผม ก็วันนี้ไม่ได้ถอดแกนโช้คออกเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนซีล ก็เลยไม่ต้องถอดออกมาก็เช็ดทำความสะอาดกันให้ดี นี่ครับเอาฝุ่นออกเอาขี้ดินออกให้ดีครับเพราะว่า โช้คยังไม่รั่วครับผม ซีลใช้ได้ ก็เดี๋ยวมาโหลดกันเลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันครับว่ามีอะไรบ้าง ที่จะต้องใส่นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมจะใส่นะครับก็จะมีที่จะใส่เข้าไปใหม่นะครับมีสปริงโหลดครับตัวนี้ อันนี้จะโหลดลงนิ้วครึ่งนะครับผมนี่ฮะอันนี้คือสปริงโหลดนะครับ แล้วก็มี rebound แบบนี้ครับ นี่ rebound ครับรูก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ครับเรียก rebound rebound แต่ง โช้คหน้านี่ฮะ ก็วิธีใส่ก็คือเรามาใส่ที่วาล์วเนี่ยครับ อันนี้สปริงของเก่าจะเห็นว่าจะตัวสั้นนะครับจะสั้นแค่นี้ ก็รถมันก็จะสูงปกติเหมือนรถเดิมเนี่ยวิธีใส่เราก็เอาออกครับ แล้วเราก็ใส่สปริงที่ เป็นสปริงโหลด มันก็จะยาวขึ้นกว่าของเดิมนี่ครับให้ใส่ลักษณะนี้ นี่ครับ ก็จะทำให้รถเราเตี้ยลงหนึ่งนิ้วครึ่งครับผมตัวนี้นี่ลักษณะนี้ rebound ก็ง่ายๆครับก็ใส่ตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับผมให้ใส่ลงไปอย่างนี้ครับ เนี่ยอยู่ลักษณะนี้ นี่นะครับ นี่เอง สปริงโหลด rebound ครับผม ก็ถ้าอยู่ในกระบอกโช้คก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ rebound จะอยู่ตรงนี้ สปริงโหลดอยู่ชั้นนี้นี่นะครับ แล้วก็สปริงเดิมก็จะอยู่อย่างนี้นี่ครับก็จะชนกันอยู่อย่างนี้ ลักษณะนี้ครับผมถ้าอยู่ในกระบอกโช้คนะนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันโช้คครับผม ก็ผมใช้เป็นเบอร์ยี่สิบเลยนะครับผม heavy เลยครับ ก็ เอาแบบหนึบๆกันไปเลยครับผม ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมา ประกอบกันเลยครับผม ก็น็อตตัวที่ยึดที่ใต้โช้คตรงนี้นะครับตัวล่างตรงนี้ครับ ให้ทากาวบอลหน่อยนะครับเขาจะมีแหวนทองแดงแบบนี้ครับ ก็ทากาวบอล safe ไปอีกในระดับหนึ่งครับ เหยาะไปนิดนึงครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาใส่วาล์วกันเลยครับผม ก็อันดับแรก ก็เดิมๆเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับวาล์ว ให้เราใส่สปริงโหลดเข้าไป ลักษณะนี้ ใส่ rebound เข้าไปด้านบนนี้ นี่ครับแล้วก็ ให้ ใส่ไปแนวนี้นะครับลงไปด้านล่างครับไอ้ที่มีเกลียวน็อตเนี่ยครับตรงนี้ครับ ลงเพื่อจะไปยึดน็อตกับตัวนี้ นี่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับแล้วเราก็ดูว่า rebound มัน ตรงไหมนะครับ ผมมองจากในในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ rebound ตรงอยู่ครับนี่ครับ เราก็ล็อกน็อตเลยครับที่เราทา กาวบอลไว้ด้วยนะครับ safe ไว้ด้วยครับ อย่างนี้ครับ ก็ ขยับขยับหน่อยนะครับบางทีมันจะ ไม่ค่อยเข้าวาล์วเท่าไหร่ นี่ฮะ อ่ะแล้วก็ไขเกลียวเข้าไปครับ ก็ไขน็อตให้ได้สักเกลียวสองเกลียวให้มันติดกับวาล์วก่อนนะครับ พอมันจะหมุนตามครับเราก็ใช้ ใส่สปริงเข้าไปเลยครับ สปริงก็เอาด้านถี่ลงนะครับนี่ครับด้านถี่อันนี้ด้านห่างอยู่ข้างบน ก็ใส่ลงไปเลยลักษณะนี้เลยครับเหมือนเดิมง่ายๆไม่ได้ยากอะไรครับนี่ครับ ก็ไปดันตัววาล์วนะครับ มันจะได้ไปค้ำ วาล์วครับแล้วเราก็ได้ไขน็อตตัวนี้ได้ครับครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ก็ดันดันโช้คไว้ด้วยนะครับ นี่ครับเราก็หมุนได้แล้วน็อตก็เข้าไป วางอย่างนี้เลยก็ได้ครับเพราะว่าน้ำมันไม่มีนี่ ไขเลยครับ นี่ครับเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ของดอกตอกเอามา ไข นี่ครับเราก็ไขไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเอาให้แน่นๆประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยมายิงด้วยบล็อกไฟฟ้าอีกทีครับผม นี่ครับ เอากลับด้านขึ้นมาครับ สปริงเราก็ใส่อยู่ลักษณะนี้แล้วก็เลื่อนกระบอกโชคลงไปให้สุดแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็เอาสปริงออกครับ เดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันเลยครับ น้ำมันโชคครับ rebound ก็จะอยู่ประมาณนู้น ก็ผมใช้เป็นเบอร์ยี่สิบนะครับผมน้ำมันโชคก็ของสำนักนี้ครับน้ำมันโชค มาลองดูครับ เอาเบอร์ยี่สิบเลยครับ ก็เดี๋ยวจะตวงใส่นี่นะครับ ใส่หลอดฉีดยาครับก็เดี๋ยวผมจะรอบแรกผมจะเติม หกสิบซีซีนี่เลยครับ หกสิบนี่เลยครับหกสิบ มิลลิลิตร เนี่ยครับ เต็มหลอดนี่ก่อนเลยครับ ตวงน้ำมันโชคกันเลยครับผม นี่ครับ เอานิ้วดันไว้อย่างนี้ครับจะได้ไม่หก หกสิบก่อนเลยครับผม เพราะว่าโชคเวฟส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะไม่เกินเนี่ยครับผมแต่ผมจะใช้แค่ เอ่อหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยแหละไม่เกินเดี๋ยวลองดูครับลองเติมดูก่อนครับ ก็ผมก็เนี่ยแล้วลักษณะนี้ครับพอเราได้ลักษณะนี้แล้วนี่หกสิบนะครับรอบแรกที่จะหยอดลงไป ก็ใส่กันเลยครับผม ลักษณะนี้ครับผม โอเค ก็เข้าไปหกสิบมิลลิลิตร แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมามองดูครับว่าอยู่ประมาณไหน นี่ฮะก็เดี๋ยวเรามาใส่สปริงลงไปครับ ว่ามันจะพอดีไหม หกสิบนะครับผม เอาด้านถี่ลงไปนะครับ ย้อนแสงหน่อยใส่สปริงไปนะครับด้านถี่ลงครับ นี่ ด้านห่างขึ้นข้างบน อยู่ประมาณนี้ ยังได้อีกครับ อ่ะนวดก่อนครับ เราก็ ขยับน้ำมันหน่อย ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ไล่ลมครับ ไล่ลมให้โชน้ำมันโชมันเข้าวาล์วครับผม นี่ครับหลังเนี้ย ดึงให้มันเข้าไปครับ นี่ฮะพอไล่ๆแล้วมันก็จะไม่มีเสียงแบบคล้ายๆฟองอากาศครับ ประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็มาดูน้ำมันอีกทีว่าอยู่ประมาณไหน ก็เดี๋ยวผม มันขึ้นมาไม่ถึงขอบข้างบนมากเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเติมไปอีกสักสิบ มิลลิลิตร ครับ วางโชว์อยู่นะเดี๋ยวลง ก็เมื่อกี้เติมไปหกสิบนะครับก็เพิ่มอีกสิบก็เป็นเจ็ดสิบนะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ครับขีดนี้ ขีดนี้นะครับเป็นสิบนะครับ ก็คราวนี้มันมีสปริงหน่อยก็ หยอดยากหน่อยนะครับ ก็ไปประมาณนี้ครับ ลงไปแล้วครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นได้ว่า เติมไปเจ็ดสิบนะครับปิ่มพอดีเลยครับผมนี่ฮะน้ำมันโชคขึ้นมาพอดีครับอันนี้ตอนที่เราสไลด์แกนโชคลงสุดนะครับผม ลักษณะนี้ อาจจะมืดๆหน่อยครับย้อนแสง นี่ครับ เราก็เอาโชคขึ้นข้างบนเลยครับ ผ้าจับหน่อยครับ ก็ได้เจ็ดสิบครับพอดีเลย นี่ แล้วก็ไล่เหมือนเดิมครับ ไล่ลมไปเรื่อยๆครับ อ่าไม่มีเสียงแบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับไม่มีฟิตฟิตฟิตเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มาปิดฝานี่กันเลยครับจะเห็นได้ว่า แกนโชคเตี้ยลงเยอะเลยครับสปริงขึ้นมาเยอะเลย ก็ใส่กิ๊บล็อกกันให้เรียบร้อยนะครับกดกันให้สุดก่อนนะ เพราะว่าสปริงมันจะดัน แน่นมากนะครับ ก็ล็อกกันให้ดีใส่กิ๊บล็อกให้ดี คลายออกมา ก็ประมาณนี้ครับนี่ฮะจะเห็นได้ว่าแตกต่างกว่าโชคเดิม เยอะเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ความสูงต่าง ใส่สปริงไปก็จะอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะ สปริงที่ทำแล้ว ก็จะเตี้ยลงมาประมาณนี้ครับ นี่นะฮะ เตี้ยกว่าของเดิมนิ้วครึ่งนะครับ พอใส่สปริงแต่งไป เดี๋ยวตรงนี้เราก็ไปใส่เท่าเดิมได้เลยนะฮะใส่ยึดด้านบนที่ เอ่อแผงคอได้เลยไม่ต้องไปสไลด์เตี้ยให้อะไรเลย ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาลองกดดูครับของเดิมก่อน ผมกดโชคเดิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมลองให้กดดูกดสักห้าที หนึ่งสอง สามสี่ห้าอันนี้ก็จะนิ่มหน่อย ประมาณนี้นะครับนี่ของเดิม อันนี้ของทำที่เราเซตใหม่น้ำมันเซตน้ำมันโชคใหม่ เอ่อเซต rebound ใส่ตัว rebound แล้วก็สปริงโหลด ลองกดดูครับผม ก็จะเตี้ยลงนะครับแล้วก็จะแน่นขึ้น นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ครับประมาณนี้ครับแน่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับเดี๋ยว เดี๋ยวลองใส่ที่รถแล้วกดกันดูอีกทีครับอาจจะเห็นภาพมากกว่านี้อันนี้เรากดแบบนี้มันจะประมาณนี้ครับผม หก สี่ห้า แน่นขึ้นครับผม ก็ ตัวข้างที่มี ใส่ปั๊มดิสเสร็จแล้วนะครับผม ส่วนตัวนี้ ความแตกต่างก็ประมาณนี้ เนี่ยฮะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัว ด้านซ้ายกันต่อเลยครับผมตัวที่ไม่มีปั๊มดิสนะครับนี่ครับ นะฮะ กดต่อเลยครับทำกันเหมือนเดิมครับผมเซตเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูช่วงยุบกันหน่อยครับยังไม่ต้องประกอบบังโคลนหน้านะครับใส่ล้อแล้วลองเบรกเบรกช่วงยุบดูครับผมประมาณนี้ครับผม นี่โยกประมาณนี้ครับ ก็แน่นกว่าเดิมนะครับ ไม่นิ่มแล้วครับ แน่นๆนะ ประมาณนี้ครับผม ก็จะเห็นได้ว่าช่วงยุบ ยุบขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตามรอยเนี่ยที่มีรอยน้ำมันเนี่ย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้รั่วนะครับคือน้ำมันที่เราทำกันนะฮะที่มันค้างอยู่ตามซีนะฮะ อ่ามันก็จะทำให้เราเห็นรอยน้ำมันขึ้นมาตรงนี้ช่วงยุบก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยฮะ ยุบสุดๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้ ยุบสุดๆประมาณนี้ครับผม ขึ้นมาตรงรอยขีดเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราสไลด์โชค ขยับลงมาอีกสักหน่อยได้ครับได้นิดหน่อยครับถ้าเยอะไปเดี๋ยวหัวแกนโชคมันจะไปชนบังโคลนได้ครับตรงนี้ อาจจะได้ลงมาอีกประมาณนี้ได้ครับหมายถึงตรงนี้นะครับหมายถึงแผงคอเนี่ยสไลด์ลงมาได้อีกเพิ่มได้อีก เพราะช่วงยุบมันอยู่ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนว่าว่าใส่ บังโคลนแล้วจะติดเยอะไหมครับด้านบนตรงนี้ ลงอาจจะลงได้มานิดหน่อยครับตรงนี้ครับช่วงนี้ครับผม เพราะช่วงยุบสุดๆเขาได้แค่นี้ ก็แน่นๆดีครับ น่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าครั้งแรกมันนิ่มแล้วก็ ช่วงสโตกมันเยอะ นิ่มมันด้วยครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ใส่บังโคลนหน้าก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ก็จะอมยางมาหน่อยหนึ่งครับผม ก็จะมีต้องเปลี่ยน ตรงนี้นะฮะสายเบรกครับ มันงอลงมาเยอะ ฮะประมาณนี้ นี่ครับ ก็เตี้ยลงมานิ้วครึ่งนะครับ ก็จะลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูครับ ก็เดี๋ยวลอง เอ่อเดี๋ยวมาลองขย่มให้ดูครับว่ายุบยังไงมั่งครับ ก็ประมาณนี้ครับแน่นๆครับ ก็ การโหลด หน้าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยการใช้สปริงโหลด แล้วก็ ใส่ rebound แล้วก็เซ็ตน้ำมันเบอร์ยี่สิบนะครับความหนืด ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับผม